สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเชฟแทนพาไปนะครับ วันนี้ผมมีนัดที่นี่ฮะ Boonta Cafe คือตอนแรกเข้าใจว่าเป็นคาเฟ่เล็กๆ สถานที่เนี่ยใหญ่กว่าที่คิดนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันว่าหน้าตาเป็นยังไง แต่ก่อนจะเข้าไปข้างใน เดี๋ยวเรารอก่อนนะฮะ เพราะเรามีนัดเพื่อนสาวเราไว้ คุณเก๋ชลดานะครับ จนป่านนี้ยังไม่มานะฮะ นัดผม 10 โมงครึ่ง นี่ 11 โมงแล้ว ยังไม่มาอีก ไม่รู้ไปหลงทางอยู่ที่ไหนอีกแล้ว เดี๋ยวผมไปนั่งรอตรงนู้นดีกว่าร่มๆฮะ อันนี้ร้อนเหลือเกิน ผมว่าผมนั่งรอตรงนี้นานแล้ว ไปรอข้างในดีกว่า
แทนขอโท
โอ้โห คุณ
ษ
นัดผม 10 โมงครึ่งนี่ 11 โมงกว่าแล้วเนี่ย
จริงๆอยากจะขอเฉลยว่าเราบอกทุกคนว่า 11 โมงแล้วเราลืมบอกแทนคนเดียวเราขอโทษ
โหคุณ
ประกอบกับเราหลงทางด้วยอะไปไหนก็หลงอะ
หลงอีกแล้วเหรอ คือพามาร้านคาเฟ่อะไรเราก็เข้าใจเป็นร้านคาเฟ่ขนมเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนี่มาแบบ
เอ้า
ใหญ่อลังการมาก
นัดเธอทั้งทีเล็กๆได้ยังไงเรามีเพื่อนเป็นเชฟนะเราพาไปไหนเราต้องอลังการให้สมกับที่เป็นเจ้าของร้านแต่ว่า35 dry aged beef พอไหม
พร้อม
ไป
ลุย
เดินเลย
หิวแล้วฮะ
เก๋อยากกินกาแฟมากตื่นมาต้องกินกาแฟใช่ไหม
ใช่
อ่ะงั้นมา นี่ค่ะ จองโต๊ะให้แทนแล้วนะคะ
ขนาดนั้นเลย
ใช่สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคร
โต๊ะที่จัองค่ะ
บ เฮ้ย
จะบอกว่านี่เป็นมุมที่ทุกคนต้องถ่ายรูปอ่ะ
สวยมาก ไม่มันสวยมากอะนี่เหมือนซุ้มแต่งงานเลยเนี่ย
ดูดิ
โอ้โห
เก๋ชอบอ่ะ
เช้ามายังไม่ได้กินกาแฟ สติยังไม่มา
ไปสแกนขึ้นปุ๊บ
เฮ้ย
นี่เมนูที่เก๋ชอบมากบุญตาการ์เด้นนี่ค่ะอวดคุณผู้ชมก่อน เราเครื่องดื่มอะไรคะเราอยากเครื่องดื่มอะไร
กดสั่งในนี้ได้เลยเหรอ
สั่งได้เลยค่ะกดปุ๊บมาปั๊บ
เร็วไปป่ะเนี่ย
เห็นหรือยัง
นี่แอบเตรียมกันไว้ก่อนป่ะเนี่ย
ไม่มี เขาเป็น homemade ไอศครีม
นี่อร่อยอ่ะ
คือไอติมอร่อยมากอ่ะวันนี้เรามากับเพื่อนใช่ไหมเพื่อนเป็นเชฟ เราจะชวนเพื่อนมาทำ ice-cream
เกินไปเดี๋ยว
กินแล้วไปเข้าไปทำเลย
เฮ้ยจะเอาคืนเรื่องพาสต้าคราวที่แล้วป่ะเนี่ย ผสมมีอะไรบ้างครับไอศครีม
ส่วนผสมก็จะมี นมข้นจืดค่ะนมข้นหวานนมสด
นมข้นจืดนมข้นหวาน
ไข่
ไข่แดงนะ
แดงค่ะแล้วก็เป็น
วานิลา extract
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็คือ เอาทุกอย่าง
นำทุกอย่างผสมรวมกันได้เลย
ใส่อ่างผสม
ผสม
แล้วก็เป็นแบบนี้คนที่5 คน
โอเคค่ะคนก็เราไม่กล้าคนแรงกว่าไอ้นี่
คนอย่างนี้ถูกต้องไหมฮะ
นี่คือไข่แดงนะ
ถูกต้องค่ะแต่ว่าคนต้องคนจน
ดูสินี่ไข่แดงดูกล้องเรา
เนื้อเนี่ยแล้วก็เข้ากันทั้งหมด
เป็นสีเดียวกันใช่ไหมคะตัวเองทำให้เขาดูก่อนได้ไหมเนเน่เนเน่ทำก่อนแล้วเดี๋ยวเราอะทำของเราเราต้องช้าๆอย่างนี้เลยเหรออยากรู้จังหวะนี่ไง
ค่ะ
เพราะมันตีแรงมันจะเกิดฟองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เกิดฟองอากาศทำให้เนื้อไอศครีมไม่เนียน
อ๋อ
คุณต้องหัดคนประมาณสัก2 เดือนน่ะ
2 เดือน
เดี๋ยวนะฮะลูกน้องที่ร้านผมเนี่ยผมสอนเขาทำชีสเนี่ยมอสซาเรลล่าชีสสดอ่ะเขากว่าจะคนจนกว่าชีสจะเนียนคือ2
ครับ
เดือนนะ
ต้อง2 เดือนเลย
เดี๋ยวผมพาคุณไปทำคุณจะได้เข้าใจว่าโอ้โหทำชีสเนี่ยคือมันดูมันก็เหมือนง่ายๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
ส่วนผสมน้อยกว่านี้อีก
โอเค
แต่มันกว่าจะทำให้มันเนียนมันยากนะ
ต้องมีฝีมือโอ้เนเน่คนไปถึงไหนแล้วเสร็จแล้วด้วย
ดูสิเนียนแล้ว
อุ้ยมันมีฟองแป๊บนึงเป็นไรไหมอะนี่มันมีฟองแล้วอะ
เริ่มแล้ว ไม่เป็นไรนี่ฟองอากาศคือมันจะเป็นฟองแบบละเอียดมันจะเป็นฟองแบบยิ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 บอ่ะอันนั้นน่ะคือใส่เวลาไปตีแล้วเนื้อไอศครีมจะไม่ค่อยเนียนไง
อ๋อไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ต้องคนจนไข่แดงนมนมข้นวานิลาทุกอย่างเข้ากันลงตัว
เป็นริมอย่างนี้ก็ไม่ได้ถูกไหม
ไม่ได้ค่ะต้องค่อยๆ
โอ้โหกว่าจะเนียน
ต้องค่อยๆผสมไปเรื่อยๆใช้เครื่องฟองอากาศเขาจะเข้าไปแทรกในตัว
ใช้เครื่องไม่ได้เหรอคะ อีกอะไรกันนะ
เนื้อ
ต้องให้เนียนแบบนี้ ไม่เห็นจะยาก
เข้าใจยัง
ได้
แล้ววันนี้เห็นเธอบอกว่าจะมาเอาคืนเรื่องทำเส้นพาสต้าเหรอ
เดี๋ยวเราจะ challenge ทั้งทีอ่ะเล่นโปร่งใสอ่ะแข่งกับเชฟจะชนะได้ยังไง ไม่มีตวงใช่ไหม ขอตักนมแทนออกหน่อยนะมาดูซิว่าวานิลาของแทนนะเขาจะเป็นยังไง แทนมาพอดีแทนจ๋ามาเร็วเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้ว
เตรียมให้แล้วใช่ไหม
จะมีนมนมข้นหวานนมจืดไข่แดง
แวบ
แล้วก็นี่ซอสวานิลา เชิญตรงนี้ของเธอนั่งนี้ดีกว่าเราเป็นคนเลิกใช้เราต้องอยู่ฝั่งซ้าย
ไม่เอาเมื่อกี้ฉันยืนอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
ไม่เอ๊ะฉันต้องอยู่ฝั่งซ้ายท่าน
ไม่เดี๋ยวมีอะไรบ้างเนี่ย
ไม่มีฉันเป็นคนสวยฝั่งซ้ายกิจกรรมของเราคือวันนี้คือคนอย่างเดียว
โอเค
คนอย่างเดียว เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าไอติมรสชาติของเราเดี๋ยวใช้เนเน่ให้พวกตัดสิน
ได้เมื่อก
ว่าใครรสชาติใกล้เคียงกันมากที่สุด
ี้เขาทำให้ดูแล้วนะ
ใช่
ไม่ต้องมาถามแล้วนะ
ไม่ถาม
โอเคมาเริ่ม
พร้อมค่ะ
ใครเขาไม่ได้ใส่อันนี้ก่อนคุณ
เขาใส่นมก่อนเมื่อกี้
นมข้นหวานก่อน
ไม่ใช่
คุณเชื่อผมดิ
ไม่ใช่เขาใส่นมอันนี้ก่อนจำได้เขาเทอันนี้ก่อนเราจำได้เลยว่าเขาใส่3ถ้วยตวง
หรืออันนี้
โนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนใส่อันนี้ก่อน
จริงอ่ะ
จริงจริง เราจำได้ถึงเราจะไม่ค่อยมีความสามารถในเรื่องอื่นแต่เรื่องความจำเราโอเคนะ
จริงเหรอ
เอานม
ไม่อย่าเพิ่งใส่เขาให้คนไปเรื่อยๆก่อน
นมต้องคนหรอไม่ต้องคน
คนไปเรื่อยๆ
เห็นเขาก็เห็นคนเลย
เอาเสร็จแล้วก็ใส่อะไรต่อใส่นมอันนี้
อันนี้ก่อนแล้วก็นมข้นหวานใช่อันนี้แล้วก็นมข้นเราก็พักคน
ใช่เหรอ ไม่ใช่นมข้นหวานก่อนเหรอ
ไม่ใช่อันนี้ก่อนแล้วอันนี้
อ่ะงั้นผมใส่นมข้นหวานก่อนนะเอาดิ ไข่ก่อน
ไม่ใช่ใส่นมข้นก่อนจริงแล้วเขาก็คนแป๊บนึงก่อน
คุณมั่นใจมากนะวันนี้
มั่นใจมากมั่นใจสิเราตั้งใจดูเนเน่เขามาก ใช่ไหมคะน้องเนเน่เดี๋ยวถูกใช่ไหมนมสองแล้วก็นมข้นเนอะ เชฟใจร้ายมาก
เอาไม่ใช่นมก่อนแล้วนมข้นแล้วก็นมถ้วยเล็กเหรอ
ไม่ใช่ เขาใส่นมสองนมก่อน
ใช่ไหม หรืออย่างนี้ถูกแล้วเหรอ
ถูกแล้วเราค่อยคนไปเรื่อยๆ
คือการที่เราคนแบบขึ้นลงอย่างเงี้ยทำให้ส่วนผสมอ่ะมันไม่ไปอยู่กองอยู่ตรงกลางไงนึกออกไหมเวลาเราคนอย่างนี้เป็นวงกลมใช่ไหม
อ่า
นึกถึงแบบน้ำวนไหมตรงกลางก็จะโดนดูดไปรวมกัน
อ่า
ถ้าอย่างเงี้ยมันจะกระจายตัวได้ดีกว่าแล้วก็
อ่า
ส่วนผสมก็จะเข้ากันได้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆคุณคนมั่วอ่ะ
อืม ถนัดเธอไงนี่ไง
ไม่เดี๋ยวก็วนเดี๋ยวก็อะไรเนี่ย
เอาเปลี่ยนไม่ได้ด้วยเหรอ
แล้วแถมวนอย่างนี้เสร็จเดี๋ยวก็วนทางนี้อีก
มันไม่ได้เหรอ
เขาให้วนไปทางเดียวกันคนก็คนไปทางเดียวกั
โอเคโอเคอ่ะตา
น นี่มัน challenge ด้วยเนี่ยโอ้ต้องมานั่งสอนอีกแล้ว
เราก็ไม่ได้ทำตามเธอทุกอันเราก็ทำแบกแนวเห็นไหมแล้วก็ทำสองอย่างผู้จัดการเนเน่บอกว่าของเก๋พร้อมแล้วเข้าเครื่องได้ก่อ
เฮ้ย เดี๋ยว
นเข้าเครื่องแล้วนะคะ
เฮ้ยคุณ
bye bye คนจนเนียนแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะเข้าเครื่องนะคะ
ทำไม
ส่วนผสมทุกอย่าง
เสร็จก่อนเราได้ไงอะ
เราเก่งเดี๋ยวนะกลัวหกอ่ะ
ค่อยๆเทสิเทไปเลยเราเก๋ระวังงานเห็นไหม
1 2 3 แทน่า
บอกแล้วให้ระวังระวังคุณใจเย็นระวัง
เอ๊
ตัดมาทางนี้
หกนิดหน่อย
กำลังคนอยู่
เทลงไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ปิดฝา ใช้เวลาทั้งหมด20 นาทีค่ะเปิดเลยนะ
ไปแล้วเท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 เดี๋ยวแพ้
จริงเหรอแทนได้เลยเหรออันนี้ได้เหรอ
เทแล้วลุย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 
ทำไมแทนเชฟไม่เห็นหกเลยอ่ะ
ไม่มี สะกิดยังไงก็ไม่หกโอ้ยสบาย หมุนอย่างนี้ฮะ ปึ๊บ
รอไปค่ะ20 นาทีดูเวลาก่อน ตอนนี้เกือบบ่ายโมง
เดี๋ยวอีก20 นาทีรู้เรื่อง
ใครจะเป็นแชมป์
รู้เรื่อง อย่าเลยว่าคราวที่แล้วก็พาสต้าก็แพ้ไปทีแล้ว ของผมเสร็จแล้ว
เดี๋ยวก่อน ทำไมของเชฟแทนเสร็จก่อนอ่ะเกใส่ก่อนตั้งหลายนาทีอ่ะ
โทษนะฮะบารมีเชฟ
เกรู้แล้วเมื่อกี้เนเน่เขาบิด2 ทีมันคือ speed เร็วขึ้นใช่ไหม
ไม่ใช่
แล้วคืออะไรอ่ะ
เขาเปิดเครื่องนี้รอเราไว้ก่อนมันก็ warm ไปไงความเย็นมันก็ได้มากกว่าไงความเย็นมันพร้อมกว่าเหมือนเวลาเราอบของในเตาอบก็ต้องมีการ warm เตาไง
แล้วเขาเปิดตอนไหนไม่เห็นได้ยินเสียงเลย
อ้าวเขารู้ว่าเครื่องนี้ต้องเป็นเชฟทำเขาเลยเตรียมความพร้อมให้ก่อนคุณมือสมัครเล่นคุณก็ใช้อย่างนี้ไปสิจริงไหมฮะคุณแน่โทษนะฮะเสร็จแล้วนี่ของคุณดูเห็นไหมคุณยังเป็นเหลวๆอยู่เห็นไหม
เน่จริงเหรอ ยิ้ม เออ
เห็นปะ
อ๋อเวลาเสร็จไม่เสร็จดูจากตรงนี้เหรอคะ
เนี่ยใช่มันยังเหลวๆอยู่ไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ่า
ดูของผมนี่ของผมนี่นี่เห็นไหมเหมือนไม่เป็นเหลวแล้วมันเนียนแล้วเป็น ice-cream แล้ว
อ๋อ
เปิดแล้วนะเก
ของแทน
๋
ของแทนแค่10 นาทีเองอ่ะ
มาแล้
เฮ้ยดูดิว้าวว้าวว้าว
ว ว้าวว้าวว้าวเนื้อเนียนเลย
ทำไมเนื้อเนียนนะเราเอาเนาะเอ้ย
อะไรเดี๋ยวเมื่อกี้พูดว่าอะไรชลดาสารภาพมาสิเธอทำอะไรกันสูตรฉันมาเนี่ย
ทำไมเนื้อเนียนอ่ะเอานมออกไปทั้งถ้วยหนึ่งอ่ะเสร็จก่อนก็ใช่ว่าจะอร่อยเสร็จก่อนก็ใช่ว่าจะอร่อยแค่เอานมออกไป
เดี๋ ยวเมื่อกี้เธอแอบแกล้งฉันเอานมออกไปด้วยเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะระหว่างเธอนั่นน่ะเขาบอกของฉันเสร็จแล้ว เช่นเดียวกันเสร็จแล้วค่ะไอศครีมวานิลา สูตรบุญตาคนโดยเกอุ้ยดูความเหนียวหนึบ ดูความเหนียวหนึบค่ะ เฮ้ยเขาเกเหนียวหนึบเลยนะ
นี่คือเอาคืนจากเรื่องพาสต้าใช่ไหมเนี่ย
เหนือฟ้ายังมีฟ้าบ้าเราไม่เคยแก้แค้นเพื่อนเราแค่ลองดูว่าแทนจะทำได้ไหมสูตรไม่ครบเป็นเชฟมันจะต้องทำได้ทุกอย่างสิอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหรอ วันหลังจะตักออกก็บอกก่อนได้ไหมจะได้ลดปริมาณนมข้นให้มัน
ไอ้ตักออกก็รู้ก็บอกก่อนก็รู้เท่านี้ยังไงล่ะ
โอ้โหอย่างนี้ไอศครีมฉันก็หวานตายพอดี
เดี๋ยวให้เจ้าของเขามาชิม
เฮ้ยทำใจแพ้แล้วเนี่ยวันนี้
เรียบร้อยค่ะแกล้งกันไปแกล้งกันมาคนหนึ่งตักนมออกอีกคนหนึ่งไปวอร์มเครื่องก่อนอ่ะ เดี๋ยวให้เจ้าของสูตร original <laughs> เจ้าของ Boonta Cafe เขามาชิมดีกว่ามายืนอยู่ข้างกันแล้วคุณฝ้ายคุณฟางสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่แหละค่ะจัสตัวจริงเกตเรายืนมั่วๆนะคะเดี๋ยวเราจะตักให้ชิมดูว่า
นี่เลย
ทั้งสองถ้วยเนี่ยแตกต่างกันยังไงแล้วเดี๋ยวให้ขออนุญาตให้คุณฝ้ายคุณฟางเป็นคนให้คะแนนนะคะอ่ะเธอตักสิคะ เธอตักของเธอตักเราจะไม่พูดอะไรนะคะ <laughs> ไม่พูดอะไรวิมีสกู๊ปอีกอันหนึ่งไหมเดี๋ยวรสชาติมันปนกันน่ะ
ไม่ปนหรอก
อันนี้ดูสิคะดูแบบเละๆ
อ่ะเธอตักของเธอไป
นี่ไม่ต้องเยอะอันนี้ชิมก่อน ว่าแตกต่างกันไหมเธอฉันจะไม่บอก
แล้วจะรู้ได้ไงไหนเป็นของใครเนี่ย
เดี๋ยวจำได้วิธีตักนี่อันนี้ของเธอนี่ของเธออันนี้ของเธอ
เฮ้ยฉันยังจำไม่ได้เลยเนี่ย ใช่อันนี้ของฉัน
อันนี้ของเธอไม่นี่ของฉันอันเล็กของฉัน
ใช่เหรอ
ไม่ให้เขาชิมก่อนอย่าเพิ่งสิอย่าเพิ่งพูด แตกต่างไหมคะ
ต่างไหมฮะ
อันนี้หวานกว่า อืมอันนี้หวานกว่าค่ะ
หวานกันเยอะไหมคะ
หวานกว่าแบบรู้สึกได้อะค่ะที่เห็นว่าแบบหวานกว่า
เห็นชัดเลยเหรอ จริงเหรอทั้งสองคนทานยังไม่ได้ชิมเลยนะนี่ให้คุณฝ้ายคุณฟางชิมก่อน หวานกว่าแปลว่าผิดสูตรใช่ไหมคะ ผิดสูตรแปลว่าตกรอบใช่ไหมคะแปลว่าเขาแพ้ใช่ไหมคะ
ผิดสูตรเพราะใคร
ผิดสูตรว่าเขาตกรอบใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะแค่หวานกว่าเฉย
หวานกว่าเพราะเขา
รักษาน้ำใจอีกแล้วว่าไม่ยอม
ไปตักนมออกไงเขาไปตักนมออกปุ๊บ
อันไหนหวานกว่าอันไหนหวานกว่าต้องให้คุณฝ้ายเขาชี้ก่อนสิอันไหนหวานกว่า
ส่วนผสมมันก็เพี้ยนไง
ๆอันนี้อะถ้วยนี้
แล้วของคุณฟาง
ขอไปว่าถ้วยนี้หวานกว่า
ถ้วยของเราทั้งคู่เลยเหรอ
เป็นเชฟก็ใช่ว่าจะแบบสำคัญแต่นี่นะเธอแพ้แล้วแหละเธอหวานกว่าเธอตกรอบเธอไม่ตรงสูตร
คือ ถ้ารู้ว่าตักนมนะเราก็จะแบ่งส่วนผสมอย่างอื่นออกด้วยให้มัน
เห็นไหมเขาเก่งเขาเก่ง
เข้าใจเข้าใจ
เพราะว่านมมันลดลงใช่ไหมฮะแต่น้ำตาลมันเท่าเดิมอ่ะ
อ่า
ส่วนผสมมันก็เลยทำให้หวานขึ้น
แต่เขาไม่รู้ติ๊ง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 
ถ้ารู้ล่วงหน้าจะ
เอฟเฟกต์ลงมาติ๊ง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 
เอาคืนเอาคืน
เคยไปทำเส้นสปาเกตตี้กับเขาเขาแกล้งค่ะนี่เลยเป็นยุคของการแก้แค้น
ไปหลอกให้เขานวดมือไงแล้วเราก็แอบไป่เราไปแอบโยนใส่เครื่อง
ใช ใช่ ถามนิดได้ไหมว่าจริงๆแล้วเนเน่เล่าไปแล้วรอบนึงแหละทำไม Boonta Cafe ถึงมีไอศครีมสูตรพิเศษ homemade ของตัวเองเพราะอะไรคะ
จริงๆเป็นสูตรตั้งแต่รุ่นแบบคุณทวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำ
คุณทวดไปอีก
ใช่ทำติดต่อกันมาตลอด
บ้านแบบแบบทำไอศครีมแต่คุณทวดอะที่บ้านคุณชอบทานไอศครีมกันเหรอคะ
ใช่ค่ะชอบทานไอศครีมกันทุกคนเลย
แล้วถ้าเกิดถอยเวลาไปตอนนั้นยุคคุณทวดนั่นคือแบบกี่ปีมาแล้วประมาณ
โห เรายังไม่เกิดเลยเนาะ
นั่นน่ะสิแล้วแต่ก่อนเครื่องทำไอศครีมมันจะมีอุปกรณ์เนี่ย
มันเป็นเครื่องแบบ
ไม้ค่ะยังเป็น
ที่ต้องใช้มืออย่างเงี้ย
เขย่าเขย่าเขย่าใส่เกลือลงไปในน้ำแข็งอย่างเงี้ยค่ะ
นึกออกไหม นึกออกไหม
เคยเห็นไอติมที่เขย่าหน้าโรงเรียนอะ
เขาก็จะเอาเป็นถังอันนี้มันไอติมหลอดแต่อันนี้ถังเนี่ยคือก็เป็นถังสแตนเลสอย่างนี้แหละ
หรอ
แล้วก็ข้างนอกก็เป็นไม้แล้วเขาจะเอาน้ำแข็งใส่ข้างนอกแล้วใส่เกลือเข้าไปแล้วก็
แล้วก็เกลือ ใส่เข้าไป
คนคนคนอย่างนี้วันนี้ก็เอาไม้พายคนคนกวนกวน
เฮ้ย
จนมัน
ไปเรื่อยจนมันเย็น
แข็ง
เฮ้ยดูดีจังเลยอ่ะเดี๋ยวนะเราทำอันนี้ของเก๋ตามสูตรใช่ไหมไอศครีมเก๋สามารถขายที่ Boonta Cafe ได้เลยถูกไหมคะอันนี้แต่อันนี้ไม่ได้มาตรฐานทำยังไงดีคะ
ได้เลยค่ะ อันนี้ตกอะค่ะ ไม่ใช่
เงา เดี๋ยว
เดี๋ยวตักให้คุณแทนเขากลับบ้านไปกินกับภรรยาเขาเด้อ
ผมแนะนำนะฮะ อันเนี้ยคุณเอาไปทำเป็นพวกมิลเชคได้ฮะ มันก็จะลดความหวานลง
เอาเป็นว่าใครอยากจะมาเป็นลูกค้าหรือจะมาแวะมาชิม Boonta Cafe เนี่ยเปิดให้บริการวันไหนบ้างโฆษณาเต็มที่เลยในช่องของ35ค่ะ
เปิดให้บริการอังคารถึงอาทิตย์ค่ะหยุดวันทุกวันจันทร์
อยู่ทุกวันจันทร์เปิดกี่โมงคะ
เปิด 11 โมงค่ะ
11 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นนะคะเดี๋ยวติดตามไว้มาชิมนะคะขอบคุณคุณป้าคุณฟางมากๆค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะเป็นกรรมการตัดสินที่ยุติธรรมมากๆเลยให้เกียรติชนะขอบคุณมากๆค่ะ
ฝากไปก่อนวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์ติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง 35 Channel ของเราด้วยนะครับก็จะมี
ค่ะ
รายการอื่นๆที่มีทั้งสาระความรู้อีกมากมายนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคราวหน้าผมจะเอาคืนยังไง
จะไปที่ไหน เชฟแทนพาไป
นะครับ รายการเชฟแทนพาไปนะครับ
X ชลดา Channel เดี๋ยวเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องครับสวัสดีครับ